สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอครับ ก้าวต่อไปรวมไทยสร้างชาติปี 2568 ติดสปีดผลงานโกยคะแนน ต้องฝ่าฟันมรสุมกันระลอกใหญ่ส่งท้ายปี 2567 สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติ จากพรรคน้องใหม่จนถึงปัจจุบันสู่ปีที่ 3 แล้ว ภายใต้การนำของพี่ตุ๋ยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรคและขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะเลขาธิการพรรค ซึ่งพรรคได้โควต้าร่วมทัพรัฐบาลเพื่อไทยและได้กระทรวงที่หมายปองมาครอบครองสมใจ ทว่าหลังร่วมทัพกับรัฐบาลนายกอิงแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ไม่นาน เก้าอี้เจ้ากระทรวงพลังงานต้องสั่นสะเทือนเมื่อนายใหญ่ตัวจริงของรัฐบาลพ่อเลี้ยงอย่างทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพ่อนายกอิง ออกมาส่งสัญญาณถึงอีแอบ ที่หายไปในวันประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีพรกสำคัญเกี่ยวกับภาษีระหว่างประเทศเข้าที่ประชุม โดยระบุว่า2 วันก่อนมีพรกเกี่ยวกับมาตรการทางภาษีระหว่างประเทศเข้าที่ประชุมครม.ปรากฏว่ามีพรรคร่วมบางพรรคหลบป่วยอย่างนี้ไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องด้วยกันสิวันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกให้ชัดเจนเราเป็นคนพูดรู้เรื่องห้ามหนีต่อไปใครหนีก็ต้องบอกว่าหนีท่านหนีก็ต้องส่งใบลาออกมาด้วยง่ายดีตนเป็นคนเกลียดพวกอีแอบตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันในเมื่อเป็นรัฐบาลร่วมกันแถลงนโยบายคุณยกมือเห็นด้วยพอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลบมือออกไม่ได้ต้องตรงไปตรงมา จากคำพูดดังกล่าวทำให้หลายคนพุ่งเป้าไปที่ตุ๋ยพีรพันธ์ทั้งนี้ท่ามกลางกระแสข่าวนายใหญ่ของรัฐบาลจะยึดคืนเก้าอี้กระทรวงพลังงานอีกด้วย ขณะเดียวกันพรรคยังระส่ำเมื่อมีการปล่อยข่าว 25 สสจ่อย้ายไปซบพรรคโอกาสใหม่ก่อนที่เลขาธิการพรรคและบรรดาสสจะออกมาแก้ข่าวยืนยันสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างคนในพรรคยังรักและสามัคคีกันดี ยังไม่มีใครคิดย้ายพรรคแต่อย่างใดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจแค่เป็นการเขย่าชิมลางที่ในอนาคตอาจมีบางคนเตรียมย้ายค่ายก็เป็นได้ ทั้งนี้หลังจากเจอมรสุมหลายด้านแต่รวมไทยสร้างชาติภายใต้การนำของพีรพันธ์ยังเดินหน้าลุยต่อผลักดันการทำงานของพรรคก้าวสู่ปี 2568 โดยเจ้าตัวยังยึดคำเดิม ให้ลูกพรรคทำงานยึดประชาชนเป็นที่ตั้ง พร้อมสั่งสสต้องลงพื้นที่รับฟังปัญหาและช่วยเหลือประชาชนต่อเนื่อง ไม่ทิ้งประชาชน โดยเฉพาะในช่วงที่ประสบสถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมา ที่สสพรรคต้องกระจายกันลงพื้นที่ช่วยประชาชน ขณะที่นายพีรพันธ์เองก็ลงพื้นที่ด้วยตนเองเช่นกัน ขณะที่ในหมวกของเจ้ากระทรวงพลังงาน ปีที่ผ่านมาได้เร่งติดสปีดผลงานของกระทรวงต่อเนื่อง เพื่อสร้างชื่อให้รวมไทยสร้างชาติได้เป็นที่จดจำซึ่งใกล้สำเร็จแล้วในการเดินหน้าเสนอร่างกฎหมายสนับสนุนและส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่เรียกว่าระบบโซลาร์รูฟท็อปเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร เพื่อช่วยปลดล็อกความสะดวกสบายและการเข้าถึงการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ของประชาชนและผู้ประกอบการ ให้สามารถเข้าถึงการใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันยังมีเรื่องร่างกฎหมายต่างๆที่รวมไทยสร้างชาติเร่งผลักดันเข้าสภาต่อเนื่องในปีหน้า เช่นร่างพรบสร้างเสริมสันติสุขพศ ที่สสรวมไทยสร้างชาติร่วมกันเสนอไว้ ซึ่งร่างดังกล่าวเป็นนโยบายของพรรคที่ต้องการให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าสร้างความปลองดองก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมืองที่มีมายาวนาน ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พีรพันธ์โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงหลังมีกระแสข่าวหนาหูว่าจะมีการปรับพรรครวมไทยสร้างชาติออกจากพรรคร่วมรัฐบาล พร้อมโชว์ผลงานปี 2567 ตรึงค่าไฟฟ้าไว้ที่หน่วยละ 4 บาท 18 สตางค์และคงค่าไฟฟ้าสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเดือนละ 300 หน่วย ไว้ที่ราคาหน่วยละ 3 บาท 99 สตางค์มาได้ตลอดทั้งปี 2567 พร้อมกางแผนงานปี 2568 ในการลดราคาพลังงานจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน และบอกทำงานสายตัวแทบขาด แต่ถูกกลุ่มเสียประโยชน์ปั้นข่าวใส่ร้าย โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวเปิดตัวพรรคใหม่ทุนหนา ก็มีบัญชีอวตารเปิดใหม่พรึบเพื่อใช้ถล่มตนเองแบบไม่ยั้งมือ แต่ไม่เคยหวั่นไหวและจะทำในสิ่งที่ต้องทำเสมอ อย่างไรก็ตามหัวหน้าพีคงจะสบายใจขึ้นเมื่อนายทักษิณพ่อนายกอิงให้สัมภาษณ์ที่จังหวัดเชียงราย ถึงกระแสข่าวที่นายพีรพันธ์อาจถูกปรับออกจากครม.รอบนี้ว่า อ๋อไม่มีคุยกันรู้เรื่องไม่มีอะไรเลยพีรพันธ์เขาเป็นคนตั้งใจรู้จักกันมานานเคยมีความคุ้นเคยกันรู้เรื่องทุกเรื่อง เมื่อถามย้ำว่านายกแพทองธารยังมีการเปรยเรื่องการปรับครม.ในช่วงนี้หรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าไม่มีเลยวันนั้นคุยกันเขาบอกว่าพ่ออิงยังสบายสบายถ้าทำงานกับครม.ชุดนี้ไม่มีปัญหายังไปกันได้ดี ส่วนยังอยู่ยาวได้ใช่หรือไม่ นายทักษิณระบุว่ายังไม่มีเหตุปัจจัย สำหรับก้าวต่อไปของพรรครวมไทยสร้างชาติในปี 2568 ซึ่งหัวหน้าพีการันตีว่าคะแนนนิยมของพรรคและกระแสตอบรับจากประชาชนดีขึ้นต่อเนื่อง เห็นได้จากมียอดเงินบริจาคที่เพิ่มขึ้น สะท้อนถึงคะแนนนิยมของพรรคที่ดีตามลำดับ พร้อมขอให้สสพรรคทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนประชาชน และขอให้ทุกคนเดินเคียงข้างไปพร้อมๆกันกับตนเองและเลขาธิการพรรค เพื่อพัฒนาพรรคให้เติบโตแข็งแกร่งเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไป ให้เหมาะสมกับคำขวัญของพรรคที่ว่า สู้ให้ทุกปัญหา พึ่งพาได้ทุกเรื่อง ขณะเดียวกันในปีใหม่นี้ รวมไทยสร้างชาติยังให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมของพรรคในการมีบทบาทที่โดดเด่นในเวทีการเมือง และเป็นพรรคที่ตอบโจทย์ของประชาชนอย่างแท้จริง โดยจะมีการพัฒนาแบรนด์ของตัวผู้สมัครที่รวมไทยสร้างชาติจะจัดผู้สมัครที่มีจุดยืนสร้าง character และต้องมีนโยบายที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน ทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปอีกด้วย ส่วนในปี 68 นี้ นอกจากสร้างผลงานเพื่อโกยคะแนนให้รวมไทยสร้างชาติให้ได้มากที่สุดแล้ว จะมีการปรับทัพขยับกันภายในพรรคหรือจะมีใครทิ้งหัวหน้าพีไปซบค่ายอื่นหรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ